สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมูกรอบกันนะฮะก็จะเป็นหมูกรอบนะครับ ทอดในหม้อทอดไร้มันนะครับ เราซื้อหมูมานะครับผม อันนี้ชิ้นนี้ 8 ขีดนะครับ ก็ดูพยายามดูหมูนะ มีเนื้อนะครับ สลับมันเนื้อแล้วก็มันนะครับ นี่นะ เนี่ยนะครับผม ส่วนใหญ่เนื้อหมูที่นิยมเอามาทำหมูกรอบนะก็จะเป็นตรงเนื้อส่วนท้องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาบั้งหมูนะครับ ให้เป็นรูปตะข่ายนะ ง่ายๆนะครับผม บั้งหนังหมูนะครับ นี่นะครับ มีดที่ใช้ก็แนะนำว่าคมๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ นี่นะ ขนาดชิ้นนะครับ ความใหญ่ก็แล้วแต่ชอบนะครับ บั้งเสร็จก็จะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาตัวหนังหมูของเรานะครับ ไปแช่น้ำส้มสายชูก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็เราค่อยเอามาคลุกเกลือนะครับ ทาเกลือบางๆ ทั้งด้านหนังแล้วก็ด้านเนื้อนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาหนังไปตากนะ ตากไว้สักประมาณครึ่งวันนะครับ ให้ตัวหนังมันแห้งนะ ดังก๊อก เวลาเคาะให้ดังก๊อกก๊อกนะ ดังป๊อกป๊อกอะไรเงี้ยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะเอามาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็จะได้หมูกรอบที่หนังฟูนะครับผม ฟูกรอบนะ ไม่แข็งนะครับ นี่นะครับ เราเทน้ำส้มสายชูนะครับ ไปเลยนะฮะ เอาส่วนด้านหนังนะครับ แช่ไว้เนาะสักประมาณ 15-20 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวหมูนะมาทาเกลือนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราแช่หมูไว้เนาะ 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอามา โรยเกลือ เกลือนี้โรยแบบ ทั่วๆนะครับ แล้วก็ เอาถูเข้า ตามร่องเลยนะ มันจะได้มีรสชาตินะครับ ใครไม่หมักเกลือนะครับ จะหมักเป็นน้ำปลาก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าน้ำปลาก็ใช้สักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับผม ต่อหมู 8 ขีด เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเวลาเราตากนะครับ เราก็จะเอา ด้านหนังขึ้นนะ ตากให้หนังมันแห้งนะครับ นี่นะครับหมูกรอบนะที่ตากมาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม หนังก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไป อบนะครับผมกับหม้อทอดไร้มันกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทอดหมูของเรานะครับ ในหม้อ เขาเรียกหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะก็เราซื้อของ Smart Home นะครับผมขนาด 3.5 ลิตรสีขาวมาใช้นะเป็นแบบดิจิตอลเนาะอันนี้ ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีนี่นะตัวหม้อข้างในนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหม้อเคลือบเทฟลอนนะครับ ตรงตัวตาข่ายเนี่ยถอดออกได้นะที่เป็นตะแกรงนี่นะครับผมเวลาทำความสะอาดเนาะก็คือใช้พวกฟองน้ำนะครับขัดนะอย่าใช้พวกสกอตไบรท์ไม่งั้นจะลอกง่ายโอเคเดี๋ยวเรา เอาหมูที่เรา ตากเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาใส่ไปในนี้นะครับ นี่ เราก็เอาด้านที่เป็นด้านเนื้อนะครับผมขึ้นก่อน เนาะ ตัวเครื่องนะครับเสียบปลั๊กไว้แล้วแต่ถ้าเรายังใส่ตัวนี้ไม่สนิทนะครับมันก็จะยังไม่ทำงานนะแต่ว่า เนี่ยถ้าเรากดเข้าไปสนิทนะมันก็จะขึ้นตัวนี้นะครับผม นี่นะครับขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดหน่อย อันนี้กดปุ่มเปิดนะครับถ้าใคร จะทำแบบระบบที่เขามีฟังก์ชันให้อยู่แล้วนะครับผมเนี่ยกดตัว M ตรงกลางนะฮะเฟรนช์ฟรายนะครับเนื้อแกะ กุ้ง เค้ก ไก่ทอดนะครับสเต็กแล้วก็ปลาทอดเนาะ แล้วก็ ตัวแกะนี่เราไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้อแกะหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าใครไม่เอาตามนี้นะครับ จะปรับเองก็ มาตั้งอุณหภูมิตรงนี้นะครับผม อย่าง ตัวหมูทอดตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ 200 นะ เราก็กดขึ้นนะครับ มันก็จะมีอุณหภูมิ อันนี้กดลงตัวนี้นะ อันนี้ปรับอุณหภูมิ โอเค ตั้งเวลานะครับ เท่าไหร่ 20 นาที หรือ 15 นาที 15 นาทีก็กดลดลงมา ถ้าสตาร์ทก็กดปุ่มตรงกลาง นี่นะครับ แล้วเราก็รอไปเลยนะครับผม ครบ 15 นาทีมันก็จะดังตี๊ดตี๊ดตี๊ดให้เราเปิดออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แล้วเราค่อยกลับด้านนะครับผม นี่นะครับ เหลืออีก 2 นาทีจะครบ 15 นาทีนะ ตัวนี้นะครับสามารถดึงออกมาได้เผื่อใครอยากเช็คว่าสุกหรือยังหรือว่ากลัวไหมอะไรเงี้ยนะครับผมก็ดึงออกมาได้เลยนะ แล้วเครื่องมันก็จะหยุดทำงานเนาะนี่นะ เห็นไหมครับ ข้างใต้เนี่ยเริ่มสุกละ เดี๋ยวเราให้ครบ 15 นาทีแล้วค่อยกลับด้านนะครับผม พอเสียบ เข้าไปใหม่นะ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำงานเหมือนเดิมนะครับ 200 องศาแล้วก็เวลาก็จะไหลเหมือนเดิมนะ นี่นะครับ นับเวลาถอยหลังแล้วนะฮะ นี่นะครับ พอมันครบเวลานะครับมันก็จะดังตี๊ดตี๊ดอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ ดังประมาณ 5 ทีเนาะ เสร็จแล้วเราก็ กลับด้านนะครับ หมูกรอบ เห็นไหมครับ หนังเริ่มปลุก นะครับ บางที่แล้วนะฮะ แล้วก็ ใส่เข้าไปต่อนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ 200 องศา อบไว้ที่ 15 นาทีนะครับผม เวลาเท่าเมื่อกี้เลยนะ ด้านละ 15 นาที เดี๋ยวพอครบ 15 นาทีแล้วเราก็มาดูหนังนะครับว่ากรอบแล้วก็ฟูได้ที่หรือยัง ถ้าใครแบบสียังไม่ได้หรือว่าความฟูยังไม่ได้ก็เพิ่มเวลาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ผ่านมา 12 นาทีแล้วนะฮะก็เครื่องรุ่นนี้นะครับผมทำงานค่อนข้าง เสียงเบานะ เสียงไม่ดังมาก แล้วก็ไม่มีควันขึ้นข้างหลังแบบนี้นะ อันนี้ที่เราดูรีวิวมาหลายๆรีวิวเราก็เลยตัดสินใจซื้อแบบของตัวรุ่นนี้เนาะ ราคาไม่แพงมากเกินไป แล้วก็ ใช้งานค่อนข้างดีนะครับ สำหรับสูตรหมูกรอบนะ วิธีทำเนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับใน Facebook นะครับมาณที่นี้ด้วยนะ เราก็สิงอยู่นานแล้วนะครับผมพอดี pre-order ของไปเพิ่งได้มานะครับ ตัวนี้เราซื้อมาราคาประมาณ 2,000 ต้นๆนะประมาณ 2,200 นะครับผม แต่ตอนนี้ ในเน็ตน่าจะขายเหลือประมาณสัก 1,700 1,800 นะครับผม โอเค เดี๋ยว ครบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ครบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันนะครับ โอ้ สุดยอดสีหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ แล้วก็ไปหั่นดูกันดีกว่านะครับผม นี่นะครับ เรามาดูหมูกรอบนะฮะเห็นไหมฮะ ที่เราทำนะครับผม จากหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ดูเคาะฟัง นี่นะครับ ความกรอบนะครับ หนังฟูสวยมากนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้สีมันส้มกว่านี้นะครับ ก็เพิ่มเวลาไปอีกสัก 5 นาทีก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวน้ำมันกันนะว่า น้ำมันจากการ ที่เรารีดออกจากตัว หมูสามชั้นของเรานะ โอ้ยได้เกือบถ้วยเลยนะ ถ้ารีดไปมากกว่านี้อีกก็จะได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ ตัวน้ำมันเนี่ย เก็บไว้ทำกับข้าวนะ ไว้ทำข้าวผัดไข่เจียวอะไรได้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นหมูกรอบกันสักหน่อยนะครับ นี่นะครับหั่นที่เราบั้งไว้แล้ว เห็นไหมฮะเนื้อแบบ ฉ่ำ สวยมาก เหมาะสำหรับคน ชอบกินหมูกรอบนะครับผม นี่นะครับ สุกแล้วนะฮะ ใครอยากได้ ชิ้น บางชิ้นเล็กกว่านี้ก็ หั่นเล็กเอานะครับผม นี่นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ ชิมหนังสักหน่อยนะฮะ ให้ดูความกรอบนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ กรอบมากดีงาม ถ้าใครอยากให้ กรอบกว่านี้อีกนะครับ ก็ แนะนำว่า ตากให้หนังมันแห้งกว่านี้นะครับ นี้เราตากแค่ 3 ชั่วโมงนะ พอดีแดดมันหมดนะครับผม แล้วก็เอาไป อบนะ เอาไปทอดในหม้อทอดนะ รีดน้ำมันให้เยอะกว่านี้นะครับผม เพิ่มอีกสัก 5 นาทีก็ได้นะ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ถ้าใครชอบแบบเนื้อฉ่ำๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ